มนุษย์ให้ความสำคัญกับวันเกิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ อืม อาจจะต้องย้อนกลับไปถึง ห้าพัน ปีก่อน เมื่อชาวอียิปต์โบราณเริ่มฉลองวันเกิด แต่ไม่ใช่สำหรับมนุษย์ แต่เป็นวันขึ้นครองราชย์ของฟาโรห์ ซึ่งถือเป็นวันที่เปลี่ยนสถานะจากมนุษย์สู่สมมุติเทพ หรือจะเป็นชาวกรีกที่มีวิธีการเฉลิมฉลองวันเกิดให้กับเทพเจ้า โดยเฉพาะกับเทพอาร์เทมิส เทพีแห่งดวงจันทร์ โดยชาวกรีกจะทำเค้กรูปพระจันทร์พร้อมจุดเทียนเพื่อถวายแด่เทพเจ้า ซึ่งอาจจะเป็นต้นกำเนิดของเค้กวันเกิดที่เราคุ้นเคยในปัจจุบัน แต่สำหรับมนุษย์ทั่วไปล่ะ อ่า คงต้องรอต่อไปอีกเกือบ สองพัน ปี จนถึงยุคของชาวเปอร์เซียที่เริ่มฉลองวันเกิดให้กับคนธรรมดา และนั่นแหละครับที่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของธรรมเนียมวันเกิดที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบัน นอกจากนี้วันเกิดของคนสำคัญเนี่ยยังกลายเป็นวันหยุดแห่งชาติของชาวโรมัน หรือแนวคิดวันเกิดเป็นวันที่ก่อให้เกิดจิตใจชั่วร้ายในช่วงคริสตศตวรรษที่ หนึ่งถึงสาม ก่อนที่จะกลายเป็นการเฉลิมฉลองวันเกิดให้กับพระเยซูหรือวันคริสต์มาสในภายหลัง ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นวันเกิดจริงๆของพระองค์ แต่เป็นวันเซเทนมาเรียของชาวโรมัน ที่มีการเฉลิมฉลองให้กับทุกคนทุกชนชั้น ก็จะเห็นได้ว่าวันเกิดเนี่ยมีความสำคัญกับมนุษย์ในหลากหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นการเฉลิมฉลอง การระลึกถึง รวมถึงการมีตัวตนของบุคคลเหล่านั้น แต่ เอ๊ะ มนุษย์รู้ได้ยังไงว่าวันนี้วันเกิด หืม คำตอบก็คือปฏิทิน และเจ้าสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกโดยชาวบาบิโลเนียเมื่อราว ห้าพัน ปีก่อน และได้คิดค้นปฏิทินจันทรคติ โดยใช้ข้างขึ้นข้างแรมในการระบุเดือน และฤดูกาลที่วนกลับมาในการระบุปี และปฏิทินแบบชาวบาบิโลนเนี่ยยังเป็นที่ยอมรับของอาณาจักรอื่นๆในสมัยนั้น ไม่ว่าจะเป็นชาวอียิปต์โบราณ ชาวกรีกชาวเซมิติกก็ล้วนแล้วใช้ปฏิทินในรูปแบบนี้ แต่มีการพัฒนาให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น จนกระทั่งในยุคของจูเลียสซีซ่าแห่งจักรวรรดิโรมัน ได้ครอบครองอียิปต์ในยุคของพระนางคลีโอพัตรา และนำปฏิทินแบบชาวอียิปต์มาใช้ร่วมกับการว่าจ้างนักดาราศาสตร์ชาวกรีกอย่างโซซิเจเนสและคนอื่นๆ มาปรับปรุงปฏิทินโดยเปลี่ยนระบบจากปฏิทินจันทรคติมาเป็นปฏิทินสุริยคติ ซึ่งเป็นระบบที่อ้างอิงจากพระอาทิตย์ขึ้นและตกที่ต่างกันในแต่ละฤดู และการใช้เงาเป็นตัวชี้วัดฤดูกาลผ่านแสงเงาที่กระทบกับสถาปัตยกรรม โดยเงาที่ยาวที่สุดจะตรงกับฤดูหนาวและสั้นที่สุดในฤดูร้อน และสิ่งนี้ได้กำหนดให้หนึ่งปีมี สามร้อยหกสิบห้า วันจากเดิม สามร้อยห้าสิบห้า วัน ปฏิทินนี้เรียกว่าปฏิทินจูเลียน ซึ่งเป็นรากฐานของปฏิทินในปัจจุบัน และเป็นเหตุผลที่เราสามารถระบุวัน เวลา รวมถึงวันเกิดได้อย่างแม่นยำ สิ่งประดิษฐ์อย่างปฏิทินเนี่ยสะท้อนถึงความพยายามของมนุษย์ในการทำความเข้าใจมิติเวลา ฤดูกาล และความเป็นอยู่ของมนุษย์ ถ้าชอบคลิปแบบนี้สามารถกดไลค์และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ เฮ้ๆ